สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิหรือว่าติวเตอร์วุฒินารามนะครับ พร้อมด้วยทีมงานใน อีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเป็นสื่อกลางในการหางานทำให้กับน้องๆที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ ซึ่งในขณะนี้สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีกำลังจะเปิดรับสมัครเป็นพนักงานราชการทั่วไป ในกลุ่มงานบริหารทั่วไปไม่ว่าเป็นตำแหน่งครูกศน.รับถึง 30 อัตรา ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา รับ 2 อัตรา ตำแหน่งนักเทคโนโลยี 1 อัตรา แล้วก็กลุ่มงานบริการ เจ้าพนักงานธุรการ 2 อัตรา เจ้าพนักงานพัสดุ 1 อัตรา สมัครด้วยตนเองนะครับที่ สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกาถึง 4 ธันวาคม 2563 ไม่ต้องผ่านภาคกของกพ.ก็สมัครสอบได้ ชัดๆนะครับไม่ต้องผ่านภาคกของกพ.ก็สมัครสอบได้น้องๆที่สำเร็จการศึกษามาใหม่ๆนะครับที่ ยังไม่เคยเข้าสนามสอบยังไม่เคยสอบรับราชการหรือคนที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับแล้วยังสอบ ไม่ประสบความสำเร็จหรือต้องการเปลี่ยนสายงานเนี่ยก็ลองดูนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับน้องๆที่อยู่ในโซนของจังหวัดอุบลราชธานีที่พื้นที่ใกล้เคียงหรือคนที่ทำงานอยู่ในกศน.อยู่แล้วนะครับหรือคนที่จบใหม่นะต้องการมีงานทำ เข้าไป ขับเคลื่อน ในการทำงานของภาค รัฐนะครับในส่วนของสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเปิดรับสมัครเป็นพนักงานราชการทั่วไปอยู่2กลุ่มงานก็คือกลุ่มงานบริหารทั่วไปแล้วก็กลุ่มงานบริการนะครับ รายละเอียดดู แบบนี้นะครับ ในการสื่อสารในช่องทางในการสื่อสารกันว่ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหว ของสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อไหร่อย่างไรนะจะประกาศรายชื่อหลักสูตรการสอบสอบที่ไหนสอบข้อเขียนเมื่อไหร่ข้อเขียนเป็นแบบไหนเอาไว้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนกันนะครับ พี่วุฒิและทีมงานได้ตั้งกลุ่มไลน์เตรียมสอบกศน.จังหวัดอุบลราชธานีอันนี้คือเจาะจงเฉพาะของจังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่หลายจังหวัดที่เปิดรับสมัครไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดเชียงใหม่นครราชสีมาอุดร แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดที่กำลังเตรียมที่จะเปิดรับสมัครสอบ ก็แยกกลุ่มไลน์เอาไว้ให้นะครับกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มไลน์ที่ใช้ในการสื่อสารแลกเปลี่ยน ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบครูกศน.ของจังหวัดอุบลราชธานี ครับน้องสามารถที่จะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้แล้วก็ เข้าร่วมกลุ่มได้นะครับหรือคนที่ไม่ได้สแกนก็ใช้วิธีการแคปหน้าจอนะครับแล้วก็สแกนจากรูปภาพที่เราแคปหน้าจอไว้แล้วก็ ขึ้นกลุ่มไลน์นะครับก็แอดไลน์เข้ามานะครับ รวมไปถึง คนที่ต้องการ แนวข้อสอบในรูปแบบของไฟล์ PDF ที่เป็นภาคความรู้ความสามารถทั่วไป ครับแล้วก็ภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งเนี่ยแล้วก็มี ให้แลกเปลี่ยนกันในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในส่วนของไฟล์ PDF ที่เป็นแนวข้อสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปไฟล์ละ100 บาท300 กว่าหน้านะครับแล้วก็ ไฟล์ PDF แนวข้อสอบภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ100 กว่าหน้าราคา150 บาทนะครับผมก็ความรู้ทั่วไป100 บาทนะครับแล้วก็ ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งอีก150 บาทรวมแล้วก็เป็น250 บาทน้องที่สนใจก็สแกน QR code ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารต่างๆก็จะแลกเปลี่ยนในกลุ่มไลน์นี้แหละ ครับ ส่วนรายละเอียดนะครับในการรับสมัครสอบนะครับ ไม่ต้องผ่านภาคกของกพก็สมัครได้นะครับ ในรายละเอียดมีประกาศนะครับ มีประกาศรับสมัครเนี่ย ขออนุญาตเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับนี่คือเป็นประกาศของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ของจังหวัดอุบลราชธานีเรื่องการสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป จะให้น้องเขาดูตรงนี้นะครับ กลุ่มงานชื่อตำแหน่งอัตราว่างและก็ลักษณะงานที่ปฏิบัติ ในกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มงานบริหารทั่วไปเนี่ย ชื่อตำแหน่งคือครูกศน.ตำบลจำนวนที่รับนะครับ30 อัตรา นะครับจำนวนที่รับ30 อัตรา ตำแหน่งที่2นักวิชาการศึกษา รับ2อัตรา ตำแหน่งที่3นักเทคโนโลยีสารสนเทศ1อัตรา กลุ่มงานที่2ครับกลุ่มงานบริการ กลุ่มงานบริการมีเจ้าพนักงานธุรการรับ2อัตรา กลุ่มงานเจ้าพนักงานพัสดุรับ1อัตรา เมื่อเป็นพนักงานราชการแล้วเนี่ยเราจะมีสิทธิประโยชน์อย่างไร นี่ในประกาศก็ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่า สิทธิประโยชน์ของการเป็นพนักงานราชการในสังกัดของกศน.จังหวัดอุบลราชธานีรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นพนักงานราชการทั่วไปนะครับ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการพ.ศ. 2547 และก็ตามประกาศของคณะกรรมการพนักงานราชการเรื่องสิทธิประโยชน์ของพนักงานราชการพ.ศ. 2554 แล้วก็ตามประกาศของคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการเรื่องค่าตอบแทนของพนักงานราชการฉบับที่ 6 พ.ศ. 2556 ระยะเวลาในการสมัครสอบนะครับ นี่ผู้ที่เลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปจะทำสัญญาเพื่อทดลองการปฏิบัติงาน1ปี เมื่อครบ1ปีมีการประเมินและผ่านเนี่ยจึงจะต่อสัญญาจ้างไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คพร.กำหนดนะครับแล้วก็ต่อสัญญาจ้างก็ขึ้นอยู่กับภารกิจของส่วนราชการด้วยนะครับว่ามีความจำเป็นอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับและต้องไม่เกินกรอบอัตรากำลังที่คพร.กำหนดในรอบที่5ปี2564ถึง2564ถึง2567ขึ้นเป็นปีงบประมาณนะครับ มีบางท่านที่ถามว่าต้องผ่านเกณฑ์ทหารมาแล้วหรือไม่นะครับ คำตอบก็คือคุณสมบัติของคนที่จะเข้ารับราชการเนี่ยไม่ได้เข้ารับเป็นพนักงานราชการในครั้งนี้เนี่ยยังไม่ต้องผ่านเกณฑ์ทหารก็สมัครได้นะครับอายุไม่ต่ำกว่า18ปี และก็ไม่เกิน60ปีนับจนถึงวันที่สมัครนะครับ ในประเด็นที่ อยากจะให้ รู้นะครับก็คือวันเวลาแล้วก็สถานที่สอบ ผู้ที่ประสงค์จะสมัครสอบเนี่ยต้องมาสมัครสอบด้วยตนเองนะครับณ ห้องประชุมแก่งสะพือ อาคารเกรียงไกรสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายน 2563 ไปจนถึงวันที่4ธันวาคม 2563 ภาคเช้าก็เริ่ม 9 โมงถึงเที่ยงภาคบ่ายก็บ่ายโมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะครับก็มีหมายเลขโทรศัพท์ให้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยต้องกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับทุกความเคลื่อนไหวที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบในการหางานไม่ว่าจะเป็นของสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่จะเปิดรับสมัครสอบเนี่ย พี่วุฒิและทีมงานก็จะรวบรวมมาบอกกล่าวในช่อง YouTube คนหางานกับพี่วุฒินี่แหละนะครับ ในหลักฐานการสมัครสอบนะครับวุฒิการศึกษานะคนที่จะสอบในตำแหน่งธุรการ ตำแหน่งพัสดุนะครับรับปวส.ขึ้นไปนะครับ ก็วุฒิการศึกษา ก็ตรงตามเอาเป็นฉบับภาษาไทยนะครับเราพร้อมตัวจริงด้วยเอาตัวจริงด้วยนะครับแล้วก็เอาตัวภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนหนังสือรับรองแพทย์ แผนปัจจุบันว่าไม่เป็นโรคที่ต้องห้าม5โรคนะครับแล้วก็หลักฐานการเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลหรือที่เป็นสมรสกรณีที่มีการเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลหรือที่เป็นสมรสหรือว่าผู้ชายก็จะมีสน8นะครับหรือทะเบียนหย่าอย่างนี้ก็เอาหลักฐานเหล่านี้ไปด้วยนะครับ ก็แต่งกายให้สุภาพนะครับในการไปสมัครสอบนะครับ ใน ค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบนะครับ200 บาทนะครับแล้วก็สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินในวันที่ 14 ธันวาคม 2563 นะครับนี่ไฮไลท์ตรงนี้ไว้ให้ 14 ธันวาคม 2563 ในการสอบ 1 ก็คือการสอบข้อเขียน100 คะแนนนะครับการสอบข้อเขียน100 คะแนนเนี่ยก็แบ่งออกเป็นภาคความรู้ความสามารถทั่วไป50 คะแนน ภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งอีก50 คะแนนนะครับแล้วก็การสอบสัมภาษณ์อีก50 คะแนน การสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็คือการประเมินถึงความรู้ความสามารถทักษะความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ เชาวน์ปัญญาความคล่องแคล่วว่องไวในการแก้ปัญหาการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆเรื่องของท่วงทีวาจา เรื่องของ วุฒิภาวะทางอารมณ์การปรับตัวแล้วก็มนุษยสัมพันธ์การจูงใจ จริยธรรมคุณธรรมความพร้อมของผู้สมัครนะครับ แล้วก็ในการประเมินประวัติ ผลงานแล้วก็แนวทางในการพัฒนากศน.เขียนด้วยลายมือ ตนเองอีก50 คะแนน ในส่วนนี้นะครับ แนวทางในการพัฒนากศน.เนี่ยในแต่ละจังหวัดที่เปิดรับสมัครสอบเนี่ยก็จะกำหนดรายละเอียดเอาไว้แตกต่างกัน บางจังหวัดก็กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องส่งเป็นวิสัยทัศน์แล้วก็แนวทางการพัฒนา2หน้า บางจังหวัดก็กำหนดไว้3หน้าแต่ของจังหวัดอุบลเนี่ย แนวทางในการพัฒนากศน.เนี่ย ไม่ได้ กำหนดจำนวนหน้าแต่บอกว่าจะต้องเขียนด้วยลายมือนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ครับเขียนด้วยลายมือ อันนี้ก็เป็นอีกความแตกต่าง ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ ในเกณฑ์การตัดสินนะครับผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินครั้งที่2เนี่ยจะต้องได้คะแนนครั้งที่1ไว้นับไม่น้อยกว่า150คือสอบภาค ที่เป็นข้อสอบแบบปรนัยอ่ะได้ออก150คือครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ แล้วก็ไปรวมกขรวมกันแล้วไม่น้อยกว่า60จึงจะมีสิทธิ์เข้าไปสอบในภาคการประเมินครั้งที่2นะครับ สอบเมื่อไหร่ ชัดเจนครับสอบวันเสาร์ที่19ธันวาคม2563วันเสาร์ที่19ธันวาคม2563ในการสอบ และส่วนสถานที่สอบเนี่ย ก็จะประกาศให้ทราบในวันประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบคือจะประกาศให้ทราบในวันที่14ธันวานะเขาจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบวันที่14ก็จะประกาศว่าสอบที่ไหนบ้างวันที่14เพราะอาจจะมีจำนวนผู้สมัครค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โดยการประกาศรายชื่อผู้ผ่านการประเมิน หลังจากสอบ19แล้วเนี่ยก็จะสอบประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านเนี่ย22ธันวาคม2563นะครับแล้วก็ วันที่24ก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์การประเมินวิสัยทัศน์และก็แนวทางในการพัฒนา ในตำแหน่งหน้าที่ที่ปฏิบัตินะ คนที่ติดตาม คลิปของพี่วุฒิในช่องคนหางานในการเตรียมตัวสอบครูกศนเนี่ยสังเกตว่า แนวทางในการตอบในเรื่องของวิสัยทัศน์ และก็แนวทางในการพัฒนาของกศนเนี่ย ท่านเห็นทิศทางว่าในการเตรียมตัวสอบนั้น อย่างไรนะครับก็มีจุดที่เป็นจุดพีคหรือเป็นจุดที่เป็นจุดไม่ใช่จุดพีคสิเป็นจุดที่ ต้องนำไปตอบให้ได้ครับอยู่ใน เนื้อหาอยู่ในคลิปที่บอกเอาไว้นะครับก็มี คลิปที่เป็นคลิปวิสัยทัศน์แล้วก็แนวทางในการพัฒนา ตำแหน่งครูกศน.หรือตำแหน่งของสำนักงานกศน.เดี๋ยวเขาจะมาทุกคนเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านเนี่ยวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ก็ถือว่าเป็นช่วงของ เทศกาล ปีใหม่นะครับ ถือว่า ฉลองความโชคดีมีงานทำในช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วก็จะขึ้นบัญชีผู้สอบผ่านเอาไว้เนี่ย2ปีนอกเหนือจากเรื่องครูกศน.นอกเหนือจากรับ30คนนั้นเนี่ยก็จะขึ้นบัญชีไว้2ปีนะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการนอกจากรับ2คนแล้วเนี่ยก็จะขึ้นบัญชีไว้อีก2ปีหมายความว่าภายใน2ปีนี้จะไม่มีการสอบแบบนี้อีกนะครับเว้นแต่ว่า ก็จะมีอัตราว่างหรือมีคนที่ลาออกเนี่ยก็จะเอาเรียกคนที่บัญชีสำรองเนี่ยขึ้นมาแทนนะครับงั้นก็ต้องควรที่จะมุ่งมั่นตั้งใจจริงครับอย่างน้อย2ปีเนี่ยไม่มีการสอบอีกในตำแหน่งนี้นะครับ ใน หลักสูตรการสอบนะครับอย่างตำแหน่งของครูกศน.เนี่ย มีอยู่10หัวข้อ ครูกศน.มีอยู่10หัวข้อก็สอบอะไรบ้างสอบเรื่องของรัฐธรรมนูญสอบพรบการศึกษาสอบระเบียบการบริหารกระทรวงศึกษาสอบพรบส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสอบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีสอบเกี่ยวกับระเบียบสำนักนายกว่าด้วยพนักงานราชการสอบเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่สอบเกี่ยวกับพรบข้อมูลข่าวสารสอบเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลนโยบายและก็ยุทธศาสตร์การจัดการศึกษา ของกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานกศน.และที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word PowerPoint Excel SPSS นะครับซึ่งในแต่ละ จังหวัดนั้นจะกำหนดหลักสูตรเอาไว้ ไม่เหมือนกันทั้งหมดซะทีเดียวนะครับมีบางส่วนที่แตกต่างมีบางส่วนที่เหมือนกันนะครับ ส่วนภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะครับก็คือการจัดการศึกษานอกระบบตามอัธยาศัยกิจกรรมการเรียนรู้ในชุมชน การ จัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศ ความรู้เกี่ยวกับการศึกษา ขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ความรู้เกี่ยวกับการประเมินคุณภาพการศึกษา การประเมินผลโครงการรายงานผลโครงการการเรียนการสอนเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา การจัดทำงานโครงการและแผนปฏิบัติงานการ หลักสูตรการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยบทบาทภารกิจของครูกศน.ตำบลนี่คือในตำแหน่งของครูกศน.ก็จะสอบแบบนี้นะครับ ในภาคความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยข้อสอบครบตาม 10 หัวข้อนี้เนี่ยรูปแบบของไฟล์ PDF มีคำถามมีคำตอบมีช้อย300 กว่าหน้า 100 บาทนะครับน้องที่สนใจก็สแกน QR code ที่เมื่อต้นครับเมื่อต้นคลิปครับแล้วก็ทักมานะครับส่วนในภาคเนี้ยภาคเฉพาะตำแหน่งเนี่ย150 บาทนะครับน้องก็สแกน QR code แล้วก็ทักมานะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการศึกษานะครับ การสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ย 11 หัวข้อนะครับก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณนะครับที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตัดหัวข้อพรบแต่ละข้อเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ออกไปนะครับ ส่วนภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง มีอยู่8หัวข้อมาอยู่ภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะครับ ในตำแหน่งนักเทคโนโลยีนะครับก็สอบคล้ายๆกันนะครับ ในตำแหน่ง เจ้าพนักงานธุรการนะครับก็สอบคล้ายๆกันนะมีเรื่องของคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งก็สอบคล้ายๆกัน บางเรื่องอยู่ในภาคความรู้ความสามารถทั่วไปบางเรื่องมาอยู่ในภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งแต่รวมๆแล้วก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ เจ้าพนักงานพัสดุก็คล้ายๆกันนะครับ เอาละนะครับนี่คือ ใน อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับน้องที่กำลังมองหางานอยู่นะครับในการสอบเข้าไปเป็นพนักงานราชการทั่วไปของกศน.จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ น้องที่สนใจแนวข้อสอบ ก็สแกน QR code ตรงนี้แล้วก็ทักมานะครับ เอาละครับในคลิปนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในช่องคนหางานกับพี่วุฒิโดยการสนับสนุนการ ซื้อไฟล์ PDF นะครับถือว่าทุกๆท่านที่ได้ รับชมได้สนับสนุนการ จัดทำ ข้อมูลข่าวสารดีๆให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและทีมงานแล้วก็กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลัง มองหางานอยู่นะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ